มาเล่นที่สนามเด็กเล่นกันเถอะเบลและบีส ว้าว นี่มันเป็นสไลเดอร์ที่เจ๋งที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลย อยากไปเล่นสไลเดอร์อันใหญ่มาบีส นั่นก็ดูสนุกอะนะ แต่ฉันคิดว่าเบลอยากเล่น อย่างน้อย พวกเธอคนหนึ่งก็สนุกอะนะ เธออยากไปเล่นสไลเดอร์มากกว่าใช่ไหม บีส เธอได้เล่นที่เธออยากเล่นไปแล้วนะ ตอนนี้ถึงตาของเบลบ้างแล้ว นี่มันสุดแสนจะน่าเบื่อ โห เจ๋ง โอ้ ไม่นะ เธอโอเคไหมเบล ดูเหมือนว่าเธอจะเบื่อของเล่นพวกนี้แล้วนะ เธอยังอยากเล่นกับบีสอยู่ไหม บีสผู้น่าสงสาร เขาดูกลัวมากเลย มาเถอะบีส ฉันสัญญาเลยว่าสนุกแน่ๆ เธอทำได้บีส เธอเชื่อใจเบลได้นะ ว้าวเยี่ยมไปเลย ว่าไงบีส เธอชอบมา เขารักเลย หมากฝรั่งน่าอร่อย ว้าว เจ้าชาย เธอเป่าลูกโป่งหมากฝรั่งเก่งจริงๆ พร้อมนะ ลูกโป่งลูกใหญ่กำลังมา ตั้งสมาธิหน่อย เธอเกือบทำได้แล้ว เก่งมาก ซินเดอเรลล่า เคี้ยวทีเดียว4ลูกเลยเหรอ นั่นมันโกงนะ เจ้าชาย หยุด ไม่งั้นเกิดปัญหาใหญ่แน่ๆ โอ้ ไม่ เจ้าชายลอยขึ้นฟ้าไปแล้ว เราต้องทำอะไรสักอย่างซินเดอเรลล่า ซินเดอเรลล่า นี่ไม่ใช่เวลาจะมาเคี้ยวหมากฝรั่งนะ เจ้าชายกำลังตกอยู่ในอันตราย ใจเย็นนะเจ้าชาย อย่าขยับนะ โอ้โอ เจ๋ง เบาะลูกโป่งหมากฝรั่ง โอ้ไม่ เจ้าผึ้งน้อย อย่านะ ว้าว ปิกนิกเลิศมากเลยสาวๆ ได้เวลาเซลฟี่ โอ้ไม่ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเจ้าหญิงนิทราแค่งีบหลับไป แต่หุ่นยนต์สโนไวท์ดูแปลกๆไปนะ อะไรบางอย่างผิดปกติ เธอเปลี่ยนไป โอ้ไม่ หุ่นยนต์สโนไวท์เพี้ยนไปแล้ว วิ่งสโนไวท์มันอยู่ข้างหลังเธอ เธอทำได้ เกือบหนีพ้นแล้ว ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา สโนไวท์กำลังมีปัญหา เธอต้องช่วยเขานะ ไอเดียเจ๋ง เจ้าหญิงนิทรา เบี่ยงเบนความสนใจเร็ว วิ่ง สโนไวท์ตอนนี้เลย มันไม่สนใจเธอแล้ว แล้วตอนนี้จะทำยังไงต่อดีเจ้าหญิงนิทรา โอ้ไม่ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ย ดูเหมือนหุ่นยนต์สโนไวท์จะกลับมาเป็นปกติแล้วนะ ได้เวลากินอาหารกลางวัน คาร์ลเธอหิวไหม รอพนักงานเสิร์ฟมาพาเธอไปที่โต๊ะนะ โอ้ เฮ้ย เจ้าตัวเล็ก น่ารักจัง ชื่ออะไรดีนะ โอ้ เขาบอกว่ากลุบกลุบ อ๋อพนักงานเสิร์ฟโรบินมาแล้ว แล้วเจอกันนะกลุบกลุบ เมนูพิเศษของวันนี้คืออะไรนะ โอ้ไม่ เมนูพิเศษของวันนี้คือกลูบกลูบ ทางสะดวกแล้วคอรัล ไปช่วยกลูบกลูบกัน เร็วๆเร็วๆรีบหน่อย นี่มันหนักเกินไป เร็ว โรบินกลับมาแล้ว ดูสิ รถเข็นเนี่ยไม่มีใครใช้ น่าเสียดายนะ ถ้าต้องโยนคัพเค้กแสนอร่อยพวกนี้ทิ้งไป ตอนนี้เลย ไปจากที่นี่กัน ฉลาดมากคอรัล รถเข็นนี่เหมาะมากสำหรับขนของหนี ไม่นะ โรบินขวางทางเอาไว้ เท้าไวมาก เร็ว เขาตามมาติดๆแล้ว ฉันว่าเราหนีได้แล้วนะ ระวัง คอโร โอ้ไม่ กลุบกลุบ ราชินีน้ำแข็งกำลังทำไอศกรีมผลไม้ เอราเดี๋ยว อุ๊ปส์ ช้าเกินไป อดทนไว้นะกลุบกลุบเกือบได้แล้ว และนี่คือเมนูพิเศษวันนี้ กลุบกลุบแสนอร่อย แต่ไม่ใช่กลุบกลุบ ร้านอาหารร้านนี้หรูจังเลยนะออโรรา แต่พนักงานเสิร์ฟหายไปไหนนะ นี่ไงโรบินฮูดมาแล้ว ตัดสินใจไม่ได้ใช่ไหม ปลาสำหรับออโรรา เดี๋ยวก่อน โรบิน ออโรราเปลี่ยนใจแล้ว ไม่ เดี๋ยวก่อน จริงๆ เธออยากกินจานนี้มากกว่า เชฟ ออโรราสั่งซุปจานเด็ดประจำร้าน ตื่นตื่นเจ้าหญิงนิทรา ดูน่าอร่อยจัง เธอมีรสนิยมจังออโรรา โอ้ไม่ ซุปร้อนจนลวกปากเลย พนักงานเสิร์ฟดูเหมือนว่าออโรราโดนซุปลวกปากนะ คุณช่วยได้ไหมราชินีหิมะ เจ๋งไปเลย ซุปไม่ร้อนลวกปากมาแล้วจ้า แย่แล้ว ซุปยังร้อนเกินไป ราชินีหิมะ ขอเย็นกว่านี้อีก เยี่ยมไปเลย ฉันว่าเธอต้องชอบแล้วล่ะ สงสัยจะเย็นเกินไป ใช่ไหมออโรรา เธอชอบเลย ซุปไอศครีม สวัสดีตอนเช้าหนูน้อยหมวกแดง ว้าว ของที่เธอสั่งมาแล้วอลิส เจอกันหนูน้อย เร็วอลิส เปิดดูเลย ได้เวลาแกล้งคนแล้ว เย้อลิส มีคนกำลังมา ว้าว เป็นแอปเปิลที่ดูน่าอร่อยมากๆสโนไวท์ แต่บางทีก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าคุกกี้สักชิ้น เธอต้องตกหลุมพรางแน่ๆ ไม่ แข็งใจไว้ ก็แค่คุกกี้ชิ้นเล็กๆนะสโนไวท์กลัวสุดๆไปเลย เร็ว มีคนกำลังมาอีกแล้ว เจ้าชายนี่เอง ว้าว คุกกี้ ต้องถ่ายรูปให้แฟนๆดูก่อน เจ้าชายผู้น่าสงสาร เขาเกือบกินแมงมุมเข้าไปแล้ว ดูเหมือนมีคนกำลังมาอีกแล้วนะ ฉันว่าต้องเป็นซินเดอเรลล่าแน่ๆ กินขนมเพิ่มพลัง เธอวิ่งเร็วเลยดูสิ โอ้ นั่นแมงมุมของจริง มีคนกำลัง in love โอ้โอ้ นี่มันไม่ใช่แมงมุมของเธอ อลิส สวัสดีราพันเซล ว้าว ผมของเธอดูดีจัง สวยมาก นั่นอะไรน่ะ นั่นสิ คงไม่มีอะไรหรอกมั้ง ราพันเซล ฉันคิดว่านั่นมัน คือเหานะ อี ฮะฉลาดมากราพันเซล ตอนนี้เธอดูดีสุดๆเหมือนเดิมแล้ว แก้ปัญหาเรียบร้อย โอ้โอดูเหมือนว่าเธอจะมีเหาจริงๆด้วย เธอไม่ได้อาบน้ำบ้างหรือเปล่า เธอต้องจัดการกับมันนะ ดูเหมือนพวกมันจะหายไปแล้วนะ นี่มันแย่กว่าเดิมอีก ว่าแต่พวกมันมาจากไหนกันนะ เยี่ยมเลยราพันเซล น้ำและสบู่จะทำให้เหาหายไป ข่าวดีก็คือตอนนี้เธอหวีผมได้อีกครั้งแล้ว เหมือนว่านั่นจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะ แปรงของเธอล่ะ เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้เลยนี่นา หายไปไหนแล้วนะ เฮ้ยแปลกมาก รอยเท้า มีบางคนเอาแปรงของเธอไป ตามรอยเท้านั่นไป รอยนี้พาเราไปที่ ห้องนอนของบีส มีอะไรหรอราพันเซล อี บีสแอบเอาแปรงสุดที่รักของเธอไปใช้ แล้วเหาก็ติดมาที่แปรงนี้ด้วย มาจบปัญหานี้กันเถอะ ใช่เลยราพันเซล ถูแรงๆ เอาให้บีสสะอาดสุดๆ เจ้าหญิงเงือกน้อย วันนี้มันช่างร้อนมากๆ โอ้ ดูนั่น เครื่องกดน้ำดื่มอัตโนมัติ เธอโชคดีมาก คอโร เร็วๆสิ คอโรหิวน้ำมากเลยนะ โอ้ไม่ เครื่องกินเหรียญไปแล้ว นั่นมันไม่ได้ผล คอโร ไม่ คอโร อย่าทำอย่างนั้น เดี๋ยวมือเข้าไปติดนะโอ้โอ ว้าวเธอโอเคไหม คอโร แน่ล่ะ ตู้กดน้ำใช้ไม่ได้เพราะมันไม่ได้เสียบปลั๊ก มากดน้ำเย็นๆดื่มกัน อย่าบอกนะว่าเธอไม่มีเหรียญแล้วอ่ะ คอโร เธอต้องไปหาเหรียญ วิ่งออกกำลังกายดีสุดๆ ใช่ไหมซินเดอเรลล่า ไอเดียเจ๋ง การดื่มน้ำหลังออกกำลังกายสำคัญมากๆเลย ว้าว เธอดื่มไปกี่ขวดแล้วนะ อีกขวดซินเดอเรลล่า เธอมีเหรียญเยอะมาก เย้ เร็ว ไปที่ตู้กดน้ำเลย โอ้ไม่ ไม่มีน้ำเหลือเลย ได้ไงอะ เธอไม่ควรจะดื่มน้ำเกลี้ยงตู้นะซินเดอเรลล่า ตอนนี้ไม่มีน้ำให้คอรัลดื่มเลย เธอหิวน้ำสุดๆ นี่ขวดสุดท้าย เธอเก็บไว้เผื่อดื่มทีหลังใช่ไหมซินเดอเรลล่า ว้าว ขอบคุณนะซินเดอเรลล่า